สวัสดีครับช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกนะครับวันนี้อยู่กับออยครับ ออยมันมีเรื่องราวของต่างประเทศเนาะ เขาบอกเป็นฮือฮามากนะเขาบอกเป็นแท่งปริศนา โผล่กลางทะเลทรายรัฐยูทาห์ประเทศสหรัฐอเมริกา ลองเปิดเนื้อข่าวดู
เดี๋ยวเปิดนะครับแป๊บ
ไอ้แท่งเนี้ยมันเป็นแท่งโลหะเว้ย
โอเค
เขาบอกว่ามันเป็นแท่งโลหะเป็นแท่งเหล็กอะ
อ่า
ขนาดสักประมาณน่าจะกี่เมตรน่าจะเกือบ3เมตรนะ
เกือบ 3 เมตร
สูงขึ้นไปอ่ะแล้วมันโผล่มาแบบอยู่ดีก็โผล่มาเขาบอกว่า
อืม
เจ้าหน้าที่กรมเกษตรของสหรัฐเนี่ยกำลังขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อนับจำนวนแกะแล้วไปเจอไอ้แท่งเนี้ย
อืม
ตามรายงานข่าวเนี่ยข่าวต่างประเทศเขาบอกว่า มันอาจจะเป็น ผลงานของศิลปิน อินดี้ที่มาทำไว้อ่ะแต่ว่าเขาก็ไม่เชื่อเว้ยเขาบอกว่า ออยมึงในฐานะที่มึงดูหนังบ่อยอ่ะมันเหมือนในเรื่อง
อ่า มันเหมือนในเรื่อง2001ไอ้ที่
A Space Odyssey
เออเออเรื่องนั้นแหละที่มันมีแท่งหิน
เรื่องนี้มึง
แล้วก็ค่อยลอยลงมาและตั้งอยู่บนพื้นดิน
แล้วมันเป็นจุดกำเนิดของมนุษย์
ใช่
คือหนังมันจะ ดูไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะมึนๆหน่อย
ใช่เป็นหนังจะเป็นหนังอวกาศที่ดูยากแต่ว่าล้ำมากในช่วงนั้น
ซึ่งไอ้แท่งนี้มันเหมือนเลยนะเว้ยใช่แล้วเขาบอกว่า
ใช่
เจ้าหน้าที่ก็เตือนว่าอะไรเนี่ยการเอาศิลปะงานศิลปะมาวางเนี่ย
มาวางไว้พื้นที่กลางทะเลทรายไม่รับอนุญาตถือเป็นความผิด
มันผิด แต่เอาจริงๆยังไม่รู้เลยนะว่ามันเป็นงานศิลปะจริงเปล่าหรือว่ามันโผล่ขึ้นมาเอง
ใช่ ใช่ เนื่องจากเกรงว่ามีผู้คนเดินมาชมและอาจจะทำให้มีคนหลงทางได้ เนื่องจากแท่งเหล็กอยู่จุดที่เข้าถึงลำบาก อะไรอย่างนี้
เนี่ยดูดิคือมันไปโผล่อยู่ได้ไง
<laughs>
คิดว่าไงคิดว่ามันเป็นแบบว่ามนุษย์สร้างขึ้น
มันต้องมีคนเอาไปตั้งไว้อะคนที่อินกับหนังเรื่องเนี้ยแต่เราไม่คิดว่ามันจะแบบมีแท่งเหล็กตรง
เฮ้ยแต่อ่านในคอมเมนต์ใน Facebook อ่ะเขาบอกว่ามันมีอีกหลายจุดเลยนะแล้วก็ พอเอามารวมมาแล้วอ่ะมันเหมือนเป็นรูปดวงดาว เป็นแต่ว่าน่าจะเป็นคอมเมนต์ที่ปั่น
อ๋อ ใช่
อันเนี้ยมันก็แปลกนะอยู่ดีๆจะเป็นแท่งโลหะมาแล้วมันก็มาตั้งอยู่แบบไม่มีปี่มีขลุ่ย
ใช่ใช่ใช่มัน คืออยู่ดีๆจะมีแท่งเหล็กลงมาตั้งเนี้ยมันไม่ได้แค่จุดเดียวมันมีอีกหลายจุดใช่ไหมฮะ
แต่ จุดเดียวแหละแต่ว่า
ผมมีจุดเดียว
แต่ว่าเราก็ไม่รู้คอมเมนต์ใน Facebook มันจริงหรือเปล่าแต่ว่าเฮ้ย
ใช่
มันเหมือนในหนังเลย
ใช่เหมือนในหนังหรือมีคนเอามาปั่นหรือเปล่าผมว่าต้องมีคนอ่ะเอามาเอา
แต่วันนี้ คือฮามากเลยเห็นได้เห็นข่าวอยู่ไหม
เออ ใช่เห็นอยู่เอาแท่งเหล็กมาตั้งไว้แล้วเหมือนกับในหนัง
แล้วมันเหมือนในหนังเลยคือแค่
เออสแตนลีย์คูบิก
อาจจะได้แรงบันดาลใจแล้วก็
จะไอเดียมาจากหนัง แล้วมาตั้งแล้วให้คนฮือฮาแทนว่าเอ้ยจุดกำเนิดของมนุษย์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
มนุษย์ต่างดาว <laughs> คงไม่ใช่เนาะเดี๋ยวน่าจะมีรายงานว่าจริงๆแล้วใครมาตั้งไว้นะฮะ
อืม
วันนี้ขอบคุณออยมากนะครับ
ครับผม
ครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนะ